ยัง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะยังไงนะมีคนในเน็ตบอกว่าไม่เชื่อว่าลงงานครั้งแรก
คน คนในเน็ตบอกว่าเป็นไปไม่ได้บ้า เชื่อก็บ้าแล้ว ผมก็อยากจะบอกว่าผมลงครั้งแรกจริงๆครับ
เราอยู่กับเต้ Three Man Down ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ
รับน้ำไหมช่วงนั้นรับน้ำเป็นไหม
โอเคเรื่องน้ำเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมตลกตัวเองมาก เฮ้ยเต้หยิบ2แก้ว แก้วหนึ่งกินแก้วหนึ่งราดหัว โอเค หยิบ2แก้ว ก็ต้องใช้2มือ
<laughs> โอ้ยชอบว่ะใสๆเลย
ผมก็อย่างนี้อยู่
<laughs>
<laughs> วิ่งอย่างเร็วเลยนะเพจ4ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็กินราด
คำถามยอดฮิตในวงการเพลงก็แบบเข้าวงการมายังไงคำถามยอดฮิตในวงการวิ่งก็คือเฮ้ยเข้ามาวิ่งยังไงอะ
เข้าวงการยังไง เข้าวงการวิ่งเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ผมซื้อประกันอยู่2เล่ม
เกี่ยวแล้ววะ
นะเสร็จปุ๊บนายหน้าประกันนะเขาบอกว่า คุณเต้ครับถ้าคุณเต้ออกกำลังกายด้วยเนี่ย คุณจะสามารถลดดอกเบี้ยประกันน่ะได้สูงสุด 9% โหคิด
เอาเหรอ
เฮ้ยออกกำลังกายได้ลดเบี้ย 9% สมมุติว่าเบี้ยประกันเรา100,000
อ่า
ก็ลดไป 9,000
เราเรียนจบอะไรมา
นิเทศครับ
อ๋อนิเทศ
ใช่
ไหน
นิเทศมองกรุงเทพครับ
เชี่ยเด็กบอร์ดปะ
เด็กบอดแคสต์ครับเอ้า
เด็กบอร์ด
รุ่นน้อง <laughs> รุ่นผมต้องรุ่น40สิ
<laughs> รุ่นอะไร กูรุ่นสี่
4เหมือนกันไง
รุ่นสี่
ผมก็บอกโค้ชเสมอว่าแบบ โค้ช ผมตั้งเป้าไว้40อะ
อืม
40เนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้อะ
อืม
ถ้ามันต้องล้มก็ให้มันล้มไปเลย
นี่มันวิธีคิดของนักกีฬานะ
ผมว่ามันเป็นอย่างนั้น